ลุ่มดาวแอนดรอเมดา เจ้าหญิงบนฟากฟ้าที่ประกอบไปด้วยกาแล็กซีและเรื่องราวของเทพนิยายกรีกโบราณ เรามาฟังกันครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะขอเล่าเรื่องราวของเจ้าหญิงแอนโดรเมดา เจ้าหญิงที่ถูกปีศาจไล่ไล่ล่าตัว ปีศาจเซตุสนะครับ แต่ก็มีเจ้าชายเปอร์เซอุสมาช่วยเหลือได้ เจ้าหญิงแอนโดรเมดา มีกาแล็กซีแอนโดรเมดาที่เป็นที่มีชื่อเสียง สามารถสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ เอาละครับ เรามาค่อยๆดูกลุ่มดาวแอนโดรเมดากันดีกว่า จริงๆแล้วก็คือถ้ามองไปบนท้องฟ้านะครับ เอ่อ ไล่จากกลุ่มดาวม้าปีกในคลิปที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่พี่ผ่านมานะครับ ก็คือจะมีดาวเรียงกันสี่ดวงนะครับ ตรงนี้ ซึ่งจะสามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงประมาณปลาย เอ่อ ปลายปีนะครับ เรา กลุ่มดาวแอนโดรเมดาเนี่ย ช่วงเวลาที่เห็นได้ดีที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณปลายปีนี่แหละครับ อ่า ส่วนใหญ่เดือนที่จะสามารถสังเกตเห็นได้เนี่ย ก็จะเป็นถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นช่วงหัวค่ำนะครับ ก็คือแนะนำเป็นช่วงประมาณราวๆเดือนตุลาคม ถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อ่า แต่ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นช่วงเช้ามืดก็แนะนำเป็นช่วงประมาณราวๆเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายนนะ เห็นในช่วงเช้ามืด กลุ่มดาวแอนโดรเมดาเป็นกลุ่มดาวทางฟ้าซีกเหนือ วิธีหาให้หาจากกลุ่มดาวเปกาซัสนะครับ หรือม้าปีกสี่ดวง ซึ่งจะขึ้นกลางท้องฟ้า เอ่อ เวลาเดือนประมาณเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ช่วงเวลาประมาณหัวค่ำอยู่ทางทิศตะวันออก แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงราวๆประมาณมกราคม กุมภาพันธ์ กลุ่มดาวนี้จะค่อนไปทางทิศตะวันตกนะครับ อ่ะละ อย่างเช่น สมมติตัวอย่าง เอ่อ อันนี้จะให้อยู่บริเวณท้องฟ้าทิศตะวันตก กลุ่มดาวม้าปีกนะครับ ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกเล็กน้อย เอ่อ เมื่อเราไล่สี่เหลี่ยมสี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ไล่จากดวงที่ดวงที่อยู่หัวมุมฝั่งทิศตะวันออกนะ อ่า ถ้ายังจำกันได้ก็คือมองไปกลางท้องฟ้าทางทิศตะวันตกเจอสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือนิดนึง อันนี้ทิศตะวันตกเนาะ คือตรง ตรงบริเวณด้านล่าง ด้าน ด้านขวาของเราเป็นทิศเหนือ ด้านซ้ายของเราเป็นทิศใต้ ดาวเป็นฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะเป็นดาว ดาวเรียงกันประมาณ สามสี่ ดวง ไล่จากตรงนี้ดวงที่หนึ่ง อ่า อัลเฟอรัส หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณดาวสว่างของแอนโดรเมดา เขาบอกเป็นเจ้าหญิงยังไงก็คือเป็นเจ้าหญิงมีหัว อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว แล้วก็ตรงนี้เป็นเข็มขัดของเธอ มีตรงเอวของเธอเนาะ อ่ะ ทีนี้จุดสำ- สำคัญในการสังเกตกาแล็กซีแอนโดรเมดา หรือว่าวัตถุท้องฟ้าที่สำคัญ ในกลุ่มดาวนี้ ก็เริ่มจากดาวบริเวณดวงที่สามนี่แหละ อันนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม มิราจ นะครับ ก็ไล่จากดวงที่สามและในการหากาแล็กซีแอนโดรเมดานะครับ วิธีการก็คือไล่จากดวงที่สามมาก็จะเจอดาว เอ่อที่เป็นแนวตั้งฉากกันก็คือ สี่ ห้า แล้วก็จะเจอกาแล็กซีแอนโดรเมดาตรงนี้นั่นเอง สามารถใช้กล้องสองตาหาได้นะครับ กาแล็กซีแอนโดรเมดาเป็นกาแล็กซีที่อยู่ใกล้ใกล้โลกเรานะครับ อ่าเป็นกาแล็กซีที่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าในที่ที่มืดๆ แต่กล้องสองตาก็จะเห็นประมาณคล้ายๆรูปนี้นะครับ กาแล็กซีแอนโดรเมดาก็คือสามารถสังเกตเห็นได้ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าอยู่ในที่มืด วิธีการหาก็ ทบทวนอีกครั้งนะครับ จาก จากหัวมุมของเปกาซัสนะครับ หนึ่ง สอง สาม ลากมาตั้งฉาก สี่ ห้า แล้วก็จะเจอในเอ่อกาแล็กซีแอนโดรเมดานะครับ หรือ เอ็ม สามสิบเอ็ด เรื่องราวของเจ้าหญิงแอนโดรเมดาก็มีอยู่ว่าเจ้าหญิงแอนโดรเมดาเป็นธิดาของพระราชาเซเฟเซเฟเซเฟอิดนะครับ ก็คือพระราชาองค์นี้ ที่ตรงนี้ แล้วก็พระราชินีแคสซิโอเปียหรือกลุ่มดาวค้างคาวนะครับ อ่ะ แล้วก็ พระนางเนี่ยถูกล่ามโซ่ไว้ที่หินริมฝั่งทะเล เพื่อที่จะสังเวยต่ออสูรทะเล ที่ก็คือไอ้กลุ่มดาวเซตุสที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง แต่จะกล่าวในคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะ เจ้าหญิงแอนโดรเมดาก็ได้รับการช่วยเหลือจากเปอร์เซอุส ซึ่งก็คือเป็นเจ้าชายรูปงาม อยู่ข้างๆกันนี่แหละฝั่งตะวันออกนะ เจ้าชายก็คือถือหัวเมดูซ่าไว้เพื่อที่จะมาจัดการกับไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้ แล้วก็กอร์กอนก็ทำให้ผู้ที่มองตากลายเป็นหินได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวเปอร์เซอุสเนี่ยต้องเป็นคลิปต่อๆไปที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันต่อเลยในในช่วงนี้กันเลยนะครับ โอเค วัตถุท้องฟ้าอื่นๆในกลุ่มดาวแอนโดรเมดามีอะไรบ้าง จริงๆก็คือมีหลายวัตถุที่น่าสนใจนะ อย่างเช่น ดาว อ่า ดวงที่ เมื่อกี้ไล่จาก หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วดวงที่สี่ที่เป็นตรงปลายเนี่ย ตรงขาของแอนโดรเมดาเนี่ย ดวงนี้ อัลแม็กจริงๆก็เป็นดาวคู่เนี่ย เราสามารถสังเกตเห็น ได้นะครับ ว่ามี มี มีดาวคู่กัน แต่ว่า อย่างไรก็ตามก็ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ส่อง ภาพจาก Astronomy Picture of the Day นะฮะ จะเห็นดาวมิราจที่สว่างมากตรงกลาง แล้วก็เห็นกาแล็กซี่ เอ็น จี ซี สี่ศูนย์สี่ หรือว่า Mirage Ghost นะครับ อยู่บริเวณซ้ายบน เห็นไหมครับ เพราะว่าเขาในในกราฟิกนี้ไม่ได้โชว์ไว้มันห่างกันประมาณ สิบ ฟิลิปดา ซึ่งคือเล็กมากๆ สิบ ฟิลิปดา คือประมาณว่า เอ่อ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามร้อยหกสิบของหนึ่งองศา คือใกล้มากๆเลย สามารถสังเกตได้จากกล้องโทรทัศน์นะครับ อันต่อมาวัตถุนี้ไม่อยากให้พลาดเลย หาได้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ดู ก็คือชื่อว่า เอ็น จี ซี สี่ศูนย์สี่ นะครับ เอ่อ จริงๆอ่ะเขาโชติมาตรอันดับความสว่างแค่ สิบ ไม่สว่างเลย ใจกลางสว่างก็จริงแต่ว่ามันไกล แต่ว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้ๆดาวดวงนี้ ดาวดวงที่เป็นสามแยกของเรา มิราจ นะครับ ก็สามารถ เอ่อ มองบริเวณกาแล็กซีที่อยู่บริเวณตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าลักษณะของกาแล็กซีนี้ไม่ได้มีจุด สังเกตที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมหาจุดชม เอ็น จี ซี สี่ศูนย์สี่ โดยมองจากดาวมิราจได้นะครับ อันนี้เราจะลอง search ดู อ่ะ อันนี้ก็คือ Galaxy เอ็น จี ซี สี่ศูนย์สี่ เนาะ ก็คือจะอยู่ตำแหน่งบริเวณนี้ พอดีอันนี้เขาไม่ได้โชว์รูปไว้ หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า Mirage Ghost ก็คือเป็นเงาของ Mirage เงาของดาวดวงนี้นะครับ แต่จริงๆเป็น Galaxy นะครับ โอเค นอกเหนือจากนั้น ถ้ากล่าวถึง Galaxy เราก็คงต้องพูดถึง Galaxy Andromeda เนาะ อันนี้คือ เอ็ม สามสิบเอ็ด ก็คือ Galaxy ที่มีความสว่างที่สุด แต่จริงๆนะมันเป็นกลุ่มของ Galaxy เนาะ มันจะมี Galaxy ที่เป็น เอ็ม สามสิบสอง อีก อ่ะ เรามาดูกันว่า เอ็ม สามสิบสอง อยู่ตรงไหน อัน เอ็ม สามสิบสอง นะ ก็จะอยู่เป็นกระจุก คล้ายๆเล็กๆ อยู่บริเวณใกล้ๆกัน คืออันนี้เป็น Galaxy เอ็ม สามสิบเอ็ด คือตรงกลาง ตรงเล็กๆนี่เป็น เอ็ม สามสิบสอง แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ เป็น Galaxy สาม อันที่อยู่ใน ใน field เดียวกัน สามารถสังเกตเห็นได้ มองเป็นแพ็กเกจสามอัน ใช้กล้องสองตาขนาด เอ่อ ขนาดเล็กๆ สามารถส่องดูได้เห็น Galaxy Andromeda ได้ชัดเจนเลย แต่อีกสองอันเนี่ยต้องใช้กล้องโทรทัศน์ดูนะครับ ภาพ Galaxy Andromeda เป็นภาพที่ถ่ายรูปจากกล้องโทรทัศน์ต่างๆ มีความน่าตรึงใจมาก สวยมากๆเลยนะครับ จะเห็นเป็น เอ็ม สามสิบเอ็ด อยู่ตรงกลาง แล้วก็มี เอ็ม สามสิบสอง อยู่ด้านบนรูปของรูป แล้วก็มี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืมดูให้ครบเนาะ ห่างออกไปประมาณ สองจุดห้า ล้านปีแสง และกำลังวิ่งเข้าหาโลกช้าๆ อ่ะ กาแล็กซี่แอนโดรเมดาจริงๆก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่บนท้องฟ้าประมาณราวๆสามองศา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสังเกตไอ้เจ้ากาแล็กซี่นี้ต่อไปในอนาคต กาแล็กซี่นี้ก็จะเข้าใกล้โลกขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาชนกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราในอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีข้างหน้า พอดีละครับ ดวงอาทิตย์ตายพร้อมๆกับกาแล็กซี่ชนกันพอดี อ่า เราอาจจะไม่ได้อยู่ชมแล้ว แต่ก็ให้รู้ไว้ว่านี่เป็นเรื่องราวของอนาคตอีกไกลแสนไกล ที่กาแล็กซี่นี้จะมาเข้าใกล้เรา ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และอาจจะเห็นพาดผ่านกลางท้องฟ้าใหญ่กว่าปัจจุบันอีกมากเลยนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต ค่อยว่ากันอีกที อ่า กลุ่มดาวแอนโดรเมดาสามารถใช้หา กลุ่มดาวเปกาซัส หรือว่าม้าปีกได้เนาะ ก็คืออย่างที่เล่าไปแล้วจากสี่ดวงไล่มาถึงแอนโดรเมดา แล้วถ้าไล่ไปต่อก็จะเจอดาวดวงนี้ก็คือดาวบริเวณใกล้ๆกับหัวใจของ อ่า เจ้าชายเปอร์เซอุสนั่นเอง แล้วก็ไล่มาก็จะเจออัลกอร์หรือว่าหัวตาของเมดูซ่านะครับ ถ้าเกิดไล่จากแอนโดรเมดาจากมาเจอกาแล็กซี่แอนโดรเมดาเราไล่ลงมาอีก ก็จะมาเจอแถวๆดาวราชินีแคสซิโอเปียที่เคยได้กล่าวไปแล้ว หรือว่าคนไทยมองเป็นค้างคาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มดาวแอนโดรเมดานะครับ สรุปอีกครั้งให้หาจากม้าปีก สังเกตเห็นได้ในช่วงหัวค่ำ ช่วงราวๆประมาณเดือนตุลาคมถึงประมาณกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเป็นเช้ามืดก็จะเป็นช่วงประมาณราวๆเดือนพฤษภาคมถึงประมาณตุลาคม แต่ถ้าเกิดอยากมองเห็นกลุ่มดาวแอนโดรเมดาทั้งคืน เดือนที่ดีที่สุดก็จะเป็นราวๆเดือนตุลาคมนะครับ ก็อย่าลืมชมกันละกัน อ่าสำหรับกลุ่มดาวนี้นะครับ ใกล้ๆทางช้างเผือกอีกด้วย ก็คือราชินีแคสซิโอเปียนั่นเอง เราถ้าเกิดเราถ่ายรูปดีๆเนี่ย เราจะเห็นราชินีแคสซิโอเปียอยู่ในแนวทางช้างเผือกนะครับ แล้วก็มีกาแล็กซีแอนโดรเมดาอยู่ตรงริมๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็การถ่ายรูปทางช้างเผือกในมุมนี้ก็อย่าลืมเล็งๆหากาแล็กซีแอนโดรเมดาที่อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะจุใจกับกลุ่มดาวแอนโดรเมดานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม และเดี๋ยวเราจะเล่ากลุ่มดาวต่อๆไปในโซนนี้ต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ